เหมือนมีอาการท้องบวมตัวบวมอะค่ะ แล้วก็ตกขาว ลมออกช่องคลอด ปวดเมื่อยไหล่ ท้องผูกนะคะคุณหมอ แล้วก็ ฝ้าขึ้น ค่ะ แล้วก็มีผิวหมองคล้ำ
มีลมผิดเดือนค่ะ รู้สึกแบบหนาว ขี้หนาวอย่างเงี้ยค่ะ มีสาบกลิ่น จะสาบกลิ่นเร็วๆค่ะ แล้วก็เครียดค่ะ แล้วมีท้องผูก แล้วก็ริดสีดวงด้วยค่ะ มีผื่นคันค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอชื่อบริมาตรกระจ่างรัตน์นะคะ หรือว่าเรียกกันว่าหมอแทมมี่นะคะ เป็นแพทย์แผนไทยเวชกรรมไทย ประจำอยู่ที่คลินิกแพทย์แผนไทยอบอุ่น โรงพยาบาลชุมชนตำบลดอนแก้วค่ะ ปกติแล้วนะคะ หมอก็จะเป็นคนตรวจคนไข้นะคะ ตรวจร่างกายวินิจฉัย จ่ายยาที่เป็นยาสมุนไพร แล้วก็ดูแลในเรื่องการทำหัตถการทั้งหมดค่ะของคลินิกค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ผู้หญิงหลังคลอดก็จะมีปัญหาในเรื่องผิวพรรณหมองคล้ำ ตัวบวม ท้องบวม มีผื่นคัน คัดเต้านม แล้วก็มีอาการ เขาเรียกว่าลมผิดเดือนนะคะ อย่างเช่นอาการหนาวสั่น หนาวสะท้าน หรือว่าอาการที่เป็นอาการสาบกลิ่นนะคะ ช่องคลอดไม่กระชับนะคะ บางทีมีลมออกมาจากช่องคลอดด้วยค่ะ บางทีมีอาการท้องผูกนะคะ จากการตั้งครรภ์ หรือบางทีเป็นริดสีดวงด้วยค่ะ หรือหญิงหลังคลอดบางคนก็มีน้ำนมไหลน้อยนะคะ แล้วก็บางคนก็จะมีภาวะหงุดหงิด หรือที่เราเรียกว่าเบบี้บลู คุณแม่บางคนอาจจะเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าได้ค่ะ ขั้นตอนในการดูแลผู้หญิงหลังคลอดนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราก็จะมีการซักประวัติตรวจร่างกายโดยแพทย์แผนไทยก่อนนะคะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่สองก็จะให้หญิงหลังคลอดเนี่ยไปอยู่ไฟหรือว่าการย่างยาค่ะ ขั้นตอนที่สามเราจะทำทับหม้อเกลือไปด้วยนะคะ ขั้นตอนที่สี่จะเป็นการอบสมุนไพรค่ะ ขั้นตอนที่ห้าจะเป็นการนั่งถ่าน ส่วนขั้นตอนที่หกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการนวดปรับสมดุลหญิงหลังคลอดนะคะ ส่วนใหญ่หญิงหลังคลอดเนี่ยจะมีอาการปวดเมื่อย บางครั้งเนี่ยเต้านมคัดตึงหรือนมไหลน้อย เราก็จะมีการนวดปรับสมดุลด้วยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะเป็นการให้คำแนะนำหญิงหลังคลอด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับประทานอาหาร การใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่าการนวดผ่อนคลายตัวเองเพื่อให้สภาวะจิตกลับมาอยู่ในสภาวะจิตที่ปกติค่ะ
ตอนย่างครั้งแรกอะค่ะ รู้สึกเหมือนร้อนนะคะ แต่ว่าเวลาย่างเสร็จแล้วอะค่ะ รู้สึกผ่อนคลาย มีเหงื่อออก แล้วก็รู้สึกเหมือนท้องยุบลง ตอนทับหม้อเกลือค่ะ ตอนแรกรู้สึกปวดไหล่นะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกคลายขึ้น ตอนที่คุณหมอนวดเต้านมอะค่ะ รู้สึกเหมือนว่ามีน้ำนมไหลออกมาด้วยนะคะ
ตอนที่อบสมุนไพรค่ะ รู้สึกเบาตัวสบายมากเลยค่ะ แล้วก็เหงื่อออกเยอะมากเลย บริเวณที่คัดตึงเต้านมอะค่ะ ก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ ตอนที่นั่งถ่านเนาะ รู้สึกว่าน้ำคาวปลาออกมาด้วยค่ะ